อยู่เที่ยวหนึ่ง
อ่า
เมา มีแนวคือมา บอก903
903เอ้ามันสิงวดมันออกแล้วบ่
บ่ ก่อนนั้นก็ออก603นี่
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดปู่ป่าช้าเก่านะครับผมหรือว่าปู่รังผีนะครับ FC ครับผมครับวันนี้เรามาขอแนวทางจากหลวงปู่นะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมฝนก็จะตกนะครับ FC ครับผมอยู่ในป่าช้าเลยนะฮะปู่บอกว่าเป็นรังผีนะฮะโอ้จะเป็นแบบไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังจากหลวงปู่กันนะครับเป็นเลขนิมิตฝันหรือว่าเป็นเลขยังไงทางช่องเพิ่งมีโอกาสได้มาเป็นครั้งแรกนะครับผมแต่ที่รู้ๆว่าผีมาบอกเลยนะครับ FC 3ตัวเลยนะฮะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
ครับ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพร
ครับผม
จากช่องก็ได้มาครั้งแรกเนาะ
ปูอัน ครับเพิ่งมาครั้งแรก ครั้งที่สองเนาะปูลืมผมมาครั้งที่สองนี่แหละแต่ว่าผมมาเห็นศาลาตะกอนกับว่าท่านในม่านถามว่าศาลาของวันศาลาปูแล้วแล้วปูศาลายังขาดอย่างเนี้ยปู
บ่ทันแล้ว
บ่ทันแล้ว
แต่ขาดจะดีแล้วตะกันศาสตร์นี่ละ
โอ้
ตะกันศาสตร์เนี่ย
กันสารใช้ผ้าเหลืองอยู่เนาะปู่เนาะ
กัน กันศาสตร์นี่
โอ้เอาขออนุญาตส่องนะครับ
โอ้ยังใส่ผ้าจีวรตัวกัน
เขามาบักเมิ่นเราราคาก็ได้เขา
ครับ
เสียจากนี้ไปหาแกนั่นเขาเดียว69,000 67,000เกือบ
อ๋อ
70,000ละ
ครับผม
ใส่กันศาสตร์เอาบ่ปู่
เทศกาลศาสตร์จะไปเล็กตัดบ้านมี
โอ้แต่อันซีเฮ็ดไอ อันนี้บ่ปูมองอันเพิ่นเอิ้นหยังกะตะข่ายนี่บ่ปู
เฮ็ดตะไคร้เล็กดัดเป็นเล็กดัดเฮ็ดเป็นตะไคร้ธรรมดา
อืม ครับ ครับ กันไก่กันหยังบินเขาเนาะปู
กันไก่บ่อยเขาว่านี่
ครับ
ที่ชื่อนี่สิ
แต่ว่ามุงหลังคาแล้วแล้ว
มุ่งแล้ว
ราคาแล้วเพฟ้าเพดานนี่สิบ่ได้เฮ็ดดอกเดี๋ยวเบิ่ง
ครับ
เฮ็ดบ่ได้ดอกมัน เฮ็ดก็สิกัน ผ้าใหญ่เพิ่น
ครับ
ผ้าใหญ่เขาเจ้า
อืม
ผู้เฮ็ดไว้
หมายว่ามันโล่งเนาะปูนเฮ็ดว่าไรเพราะว่าลมสิตีมันก็สิพังหมด
มันโลก ล่ม
วัดเขตเรานี่เป็นป่าช้าเหรอครับปู่
เฮ็ด เป็นป่าช้า
ภาษาเก่าภาษา
มันก็เจ้าเฮ็ดเม่นจะทางนั้นแล้วก็เลย
ครับ
ทางนี้ก็เลยเลิกล่มบ่ได้เผากันใส่เผาแต่เม่น
อ๋อครับผม
อ๋อ
แต่ก่อนก็ทางเข้าไปนี่ก็แม่นเหมือนละร้อน
อ๋อ
อืม
เลาะ
แต่ก่อน
ไอ้ ด้านทั้งเลาะกุดหลังนึงแม่นเหมือนเผานี่ก็ผีเผานั่นนะ
อยู่หลังกุฏเห็นเป็นหม่องฝังคนเผาคนหมดเลยบ่ปู
แม่นหลังกุดนากุดนี่เลาะหมู่นี่ก็เป็น
โอ้
ฝังในบัดนี้ผีฝังในรอนี่
โอ้ครับผม
มาต่อตลอดมาฮอดพี่เลาะโพ้นนี่เลาะนี่นี่
โอ้ อืมครับผม
โอ้ผีฝัง
ถ้ากระจายอยู่นี่ก็
ครับ
ฝังหมดเดี๋ยวฝังมานี่ฝัง
โอ้ฝังอยู่ฝังนี่เผาอยู่ฝังพุ่น
แมน
โอ้
อยู่นากุดนี่ก็มี
ครับนากุดปู
นากุดมันมีอยู่สองศพ
โอ
จะฝังอยู่หัน
้ ครับ
อืม
ไอ้
กบัดปูบ่ออกมาหาปูเนี่ยบ่ปู
ตอนสมัยท่านบ้านมาอยู่หรอก
ครับ
จื้อได้อยู่เอาเพิ่นมาฝัง
อ๋อ
เพราะว่ามาอยู่นี่โดน
อืม
เป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านสมัยนั้น
ครับผม
ไอ้
ตอนเป็นโยมบ่ปู
เป็นโยม
อ๋อครับ
ปู เป็นมีเหตุการณ์แปลกบ่ปูมาอยู่พี่
ถึงได้ก็
เจอผีไหมครับปู่
พ่อ ผีมาบอกเลขสิมาปู
มัน มาอยู่เกี่ยวหนึ่ง
อ่า
เมา ไม่แล้วคือมา
อืม
บอก903
903เอ้ามันสิงวดมันออกแล้วบ่
บ่ ก่อนนั้นก็ออก603นี่
โอ้อืมครับผม
ล่างออก
โอ้
39บนออก03งวดนั้นน่ะ
มาบอกถึกด้วยบ่ปู
ถือกงวดนั้นถือ
โอ้
ผีมาบอกเลยเหรอครับปู่
ผีมา
เพิ่นอยากให้สร้างศาลาเนาะ
โถ
โอ้เพิ่นอยากทำบุญเด้เพิ่นทำบุญเลย
บาดนี้เรา มาโอ้เรียก
อืม
สั่งเล็กน้อยไปซื้อเราไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง
เออ
เขาเจ้าว่าหุ่นเจ้าพ่อเลี้ยงแม่ว่าซั่น
เออ
เออ
โอ้บัดนี้คันมาบอกปานนี้อย่าฟ้าวเด้อปูเด้อ
โอ้ถ้าเลี้ยงปุ๊บนี่ไม่มาบอกเลยใช่ไหมครับปู่
ว่าจังซั่นเขาเจ้าว่าจังซั่น
สิเป็นเนาะ
โอ
อืมทุก
ต้
้
หม่องได้เป็นจังซั่น
องได้สักคนก็เลี้ยงก่อนนี่บ่ได้
มิดสี่หลีบ่ว่าไก่
อืม
ครับ
จักเที่ยกับเพิ่น
บัดนี้ต้องอย่างน้อยๆเอาจัก20งวดก่อนค่อยหาแนวมาให้กินปู
อืม
อืม
ห่วย
คันเลี้ยงก่อนเพิ่นบ่ให้เนาะปู่
กระทึก อยู่
ครับ มีผู้เดียวที่ปูมาบอก
นี่ตอนนั้น หลวงปู่ ทางเล่น เพิ่นมาผีนี่ห้างมันล่ะอยู่ในปราสาท
โอ้อยู่นี่
อยู่ในปราสาท
ห้างผี
อื้อหือ
ห้างมันเลยล่ะ
ครับ
โอ้ยขนคิง
หนังผีเลย
เพิ่
โอ
แหละครับ
นว่าเนี่ย้
เป็นลังนะครับ
เพิ่น
เป็นลั่ง
ก็จะว่าจังซั่นเพิ่นถือสั่งไปอยู่ วัดอยู่สกลนคร
ครับ
วัดนั้นเป็นวัดอยู่ปราสาท
อืมครับ
มันบ่มีพระ
ครับ
ให้ไปอยู่
อ๋อ
ไปอยู่ไปสามท่านไปอยู่นำกัน
ครับ
โอ้ยคำมาแรงมา เพิ่น นั่งภาวนาจิตมันลงเลย
ครับ
ครับ
คันจิตบ่ลงสิบ่เห็นพวกหมู่นี้สิบ่เห็นพวกกายทิพย์
เห็นผีนี่บ่ค่ะ
อ๋อ
พวกผีพวกหยังสิบ่เห็น
โอ้เขาต้องนั่ง
อ๋อ
พวกเปรต
สมาธิ
พวกเปรตอสุรกายพวกไอ้เทพพวกเทวบุตรเทวดาเนี่ยสิบ่เห็น
อืมต้องสมาธิบ่ปู
ต้องสมาธิต้องจิตลงซะก่อนต้องจิตสงบซะก่อนจังสิเห็นเขา
ครับผม อืม
อันปกติอยู่จังซี่นี่ จิตบ่สงบนี่บ่มีทางเห็น
อ๋อครับผม
อืม
หลวงเจ้าบัวเพิ่นก็ว่ากัน
ครับ
จิตต้องสงบใช่ไหมปู่
แต่จิตต้องสงบจิตต้องลงซะก่อนติดจิตอยู่ซะก่อน จังสิเห็นพวกหมู่นี้ ปกติสิบ่เห็น ที่จริงมันมีอยู่บ่มีในนี้อยู่นี่ละ
ครับ
เขาหันบ่แสดงตัวให้เขาเห็น
อืมครับผม
เป็นจังซั่นเพราะตาม
ระบาดอยู่ในนี่นี่เป็นห้างผีเลยบ่ปู่
เพิ่นว่าถ้าเพิ่นว่าห้างมันเลยล่ะอยู่ในดอน
อยู่ในดอนนี่
อยู่ในดอน
ในบ้าน
อ๋อ
หลายบ่ปู่เขาคนเห็นเคยมาหลอกคนบ่จ้ะ
หลาย บ่
เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยบ่ปู่
เคย เป็นเมืองมันเลยล่ะ
แต่ว่าปู่เพิ่นเห็น
เพิ่นเห็นเพิ่นนั่งสมาธิ
เต็มดงเลย
ครับ
จิตเพิ่นลงมา
ครับ
พวกบาปหลายๆพวกอะไร
อื
อ๋อ
เพิ่นจึงเห็น
ม
ครับ
เห็นในสมาธิ
เพราะว่าจัง มีแต่ในสมาธิเท่านั้นนอกจากนั้นบ่มีความสามารถสิเห็นเลยครับ
อื
ครับ
ม
อืม
เขาบ่มาเห็นให้เขาเห็นมาง่ายหรอก
อืม
ค่ะ
นั่งเก่งก็มีแต่เสียงมาลุมมุมมั่มนั่นนะเป็นแต่
เออ
มีบ่ปู่
สงสัยตัว
แต่ว่าเสียงได้ยินดู
เสียง
มีได้ยิน มันก็ สิว่าผีก็บ่แม่นตั้งเที่ยมันก็ง่าไม้เนาะง่าไม้ตกลงมาใส่หลังคาก็ว่าผีมันก็บ่แม่น
อืม ครับ ครับผม
อืม
<laughs> แสดงว่าเป็นหลังผีเลยนะปู่เนาะ
มาอยู่ที่แรกๆก็โอ้ยบ่มีแนวคือละทั้งย่าน
ครับ
อืม
ปู่ก็คิดย้านอยู่แม่นบ่ครับ
ย่านตัว
โอ้
บ่ย่านย่าน
เออ
อ๋อ
มีมาแบบ
แต่ว่าซุมื้อนี้มันเท่าย่านมันลืม
โอ้ครับผม
แต่มันสิมีเสียงหยังบ่ได้สนใจ
อืม
ตะกี้มากล้องมาแกล้ง
คือว่าเป็นเสียงธรรมชาติ
มันถือว่าเป็นธรรมดา
เลย
ครับผม
มันชินชินกับเสียง
ครับ
บ่ได้ย่าน
คันเสียงนี่ประจำ
แต่ว่ามันสิไปเห็นตัวเห็นตนมันบ่มีบ่เห็น <coughs> บ่มี
แต่ว่าปู่นี่บ่เคยเห็นจักเที่ย
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ครับ บัดนี้เป็นจั่งใดปู่ฝันดีบ่ครับ
ฝันมาเว้ยมันก็ฝันเพราะเฮานั่นล่ะลางเทื่อมันก็ดีบางเทื่อมันก็บ่ดีฝันบ่มันก็ฝันกลางคืนนอนฝันนี่เพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นว่าฝันแห้ง
อ๋อครับผม
คันนั่งคิดธรรมดานั่งอยู่ซื่อคิดอันนั้นอันนี้เพิ่นว่าฝันดิบ
อ๋อ
<laughs> ลองฟังเพิ่นประจำนี่ฟังเทศเพิ่นทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อบ่ได้เว้น
ครับ
งวดนี้จะมาขอแนวทางจากหลวงปู่นะครับผม หลวงปู่มีแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ตัวไหนบ้างครับปู่ครับ
แบบใดปู่
มาจากมีแต่เก้ากับเก้าอยู่เดียวเก้าก็บ่ไปใส่จักเทื่อกับศูนย์เนาะ
โอ
อื้ ม
90 60
งวดนี้จะมาอีกไหมครับปู่9 กับ 0เนี่ยครับ
นั่งภาวนาอยู่นกมันมาฮ้อง ชุนเก่าๆชุนเก่าๆอยู่หั่นมันเป็นซั่น
โอ้
099 099
อ๋อ
นกอีกานี่บ่ค่ะ
นกจะเป็นนกอีหยังหมูฮ้อง
โอ้ปู่นั่งภาวนาอยู่นกมา099 099
มันฮ้องอยู่ในป่าพุ่นดอก
โอ
โอ
อ๋อ้
้
มาฮ้องบอกให้ปู่ได้ยิน
มันได้ยินมัน
อยาก
ฟังมันครับมันฮ้องโดนฮ้องบ่เศร้า
โอ้
แค่ชุดเก่าๆชุนเก่าๆ
โอ
ฮะมันนกอีหยัง
อื้ ม
มันฮ้อง
อีหยังเนาะ
อืม
นกเหียงมาฮ้อง
นี่คือห้อง
ฮ้อง
<laughs>
จังซั่น
คัก
เออ
ฮ้องจังซี่
ชัดเจนเลยบ่ปู่เสียง
สามตัวเนาะ
สามตัวเลย
โอ้ยก็มันงวดอัน มันออกเก้าๆมันก็จะคักอยู่แหล้วเนาะ
ครับแต่ก็ไม่แน่นะครับปู่เนาะ
เออ เออมันมีโอกาสมาตัวเก่าเลยเด้อปู่
เออโอกาสมาได้ครับ
อืม
ก็บ่แน่เด้
099 เนาะ
ครับอืม
เก่ามาดูคือหยัง
ครับ
อืม
มาแล้วมาอีกคนเด้
ครับอันนี้ก็เป็น
เสียงหกห้องห้องในปราสาทนี่
ปู่นั่งภาวนา
ครับ
บ่ปู่
นั่งสมาธินะฮะเราได้ยินเสียงนกนะครับผม เสียงนก เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะปู่เนาะ
ครับ
ครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ค่ะเสียง คือจังห้องนี่ล่ะ
เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
เออ
คือปู่ขาดงบสร้างศาลา
มันก็ เอาแน่นอนมันก็มันบ่ได้ดอก
ครับ ครับผม
มีโชคมีลาภแล้วมาสร้างศาลานำปู่เนาะ
ใช่ครับ
อืม ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับ FC ครับฝนก็จะตกนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับปู่ป่าช้าเก่านะฮะ นะครับผมที่เราอยู่กันตอนนี้คือรังผีนะครับผม <laughs> เอาอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของหลวงปู่คือนกมาบอก นะฮะ099 099 นะครับก็เลยแยกออกมานะครับเป็น 09 99 29 นะครับ 06 66 แล้วก็ 69 นะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ